สิ่งที่รอคุณอยู่เมื่อคุณตั้งครรภ์คือคุณจะท้องผูกอย่างหนัก เพราะฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้เนี่ยช้าลง
อืม
แค่พูดว่าท้องผูกมันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ค่ะโอ้มันจะตามมาด้วยโรคต่างๆนานาเลย
คำว่า ท้องผูกเป็นแค่ความรู้สึกที่เรารับรู้ว่าเราขับถ่ายไม่ดี แต่จริงๆแล้วการดูดซึมอาหารเราก็ไม่ดี
ค่ะ
ถ้าปัจจุบันนี้มันมีการสกัดแบคทีเรียดีๆแยกมาเลย ก็เอาแบบนั้นปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่า เพราะบางทีเวลาที่เราเลือกรับประทานโยเกิร์ตเราก็ไม่รู้ว่าหนึ่งถ้วยมันมีน้ำตาลปริมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะทานเข้าไปนี่ไม่รู้ว่าเพียงพอหรือเปล่าซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีโปรไบโอติกที่เป็นสารสกัดออกมาเลยแล้วรับประทานเลยอันนี้อาจารย์ก็จะแนะนำมากกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ดีกว่า
อยากให้อาจารย์นะคะฝากถึงคุณแม่ที่กำลังมีลูกน้อยอยู่ในท้องอยู่นะคะว่าเราควรที่จะแบบว่าปรับการใช้ชีวิตพฤติกรรมยังไงให้ดีต่อเราด้วยแล้วก็ดีต่อคุณลูกด้วย
คุณแม่ที่ตั้งใจและวางแผนว่าจะมีลูกเนี่ยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อน
อืม
ก่อนที่จะตั้งครรภ์เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด จุดตั้งต้นของชีวิตเขาอะค่ะ ขึ้นอยู่กับสุขภาพของคุณแม่ในวันที่เราเริ่มให้มีเขาเข้ามาอยู่กับเรา สุขภาพของเราเนี่ยส่งต่อไปให้ลูกได้ โปรไบโอติกเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรามีสุขภาพดีค่ะ
ถ้าใครที่มีน้องอยู่นะคะรีบหารับประทานกันเลยเพื่อความแข็งแรงในวันนี้และวันข้างหน้าของลูกน้อยด้วย
ของทั้ง ใช่ของทั้งแม่และลูกเลยขณะตั้งครรภ์และตลอดชีวิตลูก